อันวิดีโอนี้ก็สิพามามีสาระแหน่จักหน่อย สิพามาเบิ่งเห็ดแต่ละชนิด ว่าเห็ด สาม สีดำสี่ดอกสามดอกสี่ดอก นี่เป็น ชนิดเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนเห็ดลับ เป็นเห็ด คนละชื่อหมายถึงว่าอันนี้คือ เห็ดชนิดเดียวกันนะคือเห็ดถ่านเอิ้นว่าเห็ดถ่านอันนี้ก็เห็ดถ่าน นี่อันนี้ก็เอิ้นเห็ดถ่านคือกัน อันนี้ก็เอิ้นเห็ดถ่านคือกัน อันนี้อาจจะเอิ้นเห็ดถ่าน แต่มันออกสีดำๆแต่ว่าเอิ้นบ่คือกัน อ่าส่วน ตัวนี้ เอิ้นว่าเห็ดย่างดำนะเราจะเบิ่งว่าความแตกต่างของมัน ของ ของเห็ด นะ อันนี้เอิ้นเห็ดถ่านเลือด บัดเฮาสิสังเกตจาก พอเฮา บีหรือเฮาลูบมัน จั่งซี้มันจะออกสีแดงๆมันออกสีแดงๆ นี่มันออกสี สีแดงๆสี นะอันนี้กินได้ อันนี้เอิ้นเห็ดถ่านใหญ่บัด มันเกิดใหม่ๆมันก็จะออกสีขาวพอ มันดอกใหญ่ขึ้นกว่านี้มันก็ออกสีดำ หรือ มันเราจะสังเกตว่าเห็ดถ่านใหญ่จั่งใด เราก็สังเกตว่ามัน เวลาเรา ตัดมันบายมันนะมันจะออกเป็นสีดำ นะออกสีดำอันนี้เอิ้นเห็ดถ่านใหญ่อันนี้เห็ดถ่านเลือดนะสองสองเห็ดส่วนตัวนี้สีดำนี่เอิ้นว่า เห็ดย่างดำนะเห็ดย่างดำมันจะเส้นเส้นมันก็จะน้อยกว่ากัน นะเส้นมันก็จะน้อยกว่ากันนะส่วน สองดอกนี้ นะสองดอกนี้เอิ้นเห็ดไข่คือกัน ส่วนสีเขียวๆนี่ เอิ้นว่า เห็ดไข่ดิน นะเห็ดไข่ดิน และส่วน อดอกนี้ สีขาวๆเอิ้นเห็ดไข่โพนหรือว่าเห็ดไข่ที่ สองชนิดนี้หอมต่างกันนะส่วนดอก ดอกสีขาวเห็ดไข่โพนนี่จะหอมกว่าเห็ดไข่ดิน มันเป็นหยังจังเอิ้นเห็ดไข่โพนเพราะว่าเห็ดไข่โพนส่วนมากมันจะเกิดอยู่น้ำโพนนะ เกิดอยู่น้ำโพนอันนี้จะเกิดทั่วๆไปนะ สีเขียวๆส่วนสองดอกนี้ เอิ้น เห็ดย่าง เห็ดย่าง เห็ดย่างเห็ดกอเห็ดน้ำหมากจะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะต่างกันอยู่ที่ถ้าเป็นเห็ดกอใหญ่กับเห็ดกอฝ้ายก็จะจะอีกแบบหนึ่งเห็ดกอใหญ่ มันก็จะดอกหนากว่าเห็ดกอฝ้ายแต่สีแดงเหมือนกัน ส่วนเห็ดย่างมันจะออก ใหม่ๆนะ มันจะออกเป็นสีขาวแต่ว่ามันจะมีห้อย มันจะมีตัวด่างๆมันจะมี จะบ่ขาวล้วนอ่ะเป็นเป็นด่างๆออกมาส่วนโดนไปมันก็จะออกเป็น สีแดงแดงแดงจางๆ เห็นบ่ที่ที่มันแดงส่วนเห็ดกอมันจะแดงเข้มทั้งหมด อันนี้ถ้าเห็ดยางเขาก็สังเกตมันจะ อ่ามันจะมีแดงแต่มันก็จะมีขาวปนแซมออกมานะ อันนี้เห็ดที่ เพื่อนหาอันกินนะหมายถึงว่ากินได้แล้วก็เฮาก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า อ๋อลืมบอกถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้นำในเด้อนะถ้ามี สาระความรู้แต่ว่าไอ้ถ้าเป็นเห็ดกินได้ เฮาก็จะสังเกต นะมันจะมีบ่ง กัดกินนะมีบ่งกัดกิน อันนี้เอิ้นสังเกตง่ายๆข้อแรกข้อหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกหอยทากพวก แมงบงกือนะมันก็จะกิน นะมันก็จะกัดกิน นะกินกินเห็ดเรานี่แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดที่ กินบ่ได้มันจะบ่มีแมลงหรือว่ามีหนอนมี หอยทากแมงบงกือไปกัดกินเลยนะ ส่วน ส่วนมากที่เฮา เอ่อ ไปกินเห็ดแล้วมันเบื่อนี่ส่วนมากก็จะหนึ่งเราไปเก็บเอง โดยที่ พาลูกหลานไปเก็บอาจจะพาลูกหรือว่าคนที่บ่ฮู้จักไปเก็บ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 คือพ้อเห็ดแล้วเก็บใส่ตามันเวลาเฮามาล้างมามามาประกอบอาหาร เฮาก็จะบ่ได้สังเกตนะเฮาก็มาล้างโดยนึกว่ามันทุกคนเก็บเห็ดมา อ่ากินได้หมดแต่ว่าถ้าเฮามาเลือกอีกเบิ่งดีๆมันก็จะ หนึ่งเบิ่งดีๆสองเก็บหรือว่าเอาเฉพาะเห็ดที่เฮาเคยกินที่เฮาเคยเห็นน่ะ มันก็จะบ่บ่บ่เป็นหยังนะแต่ส่วนมากเขาจะกินเห็ดคล้ายๆเหมือนเหมือนกันกับเห็ดไอ้ ทานเลือดนี่เห็ดทานเลือดนี่มันจะมีอยู่เห็ดชนิดหนึ่งเหมือนกัน เหมือนกันเลยแต่ว่าไอ้เฮาบายแล้วมันมันจะบ่มีไอ้สีแดงๆขึ้น นะเหมือนกันลักษณะคือกันเหมือนกันนะ มันจะบ่มีสีแดงขึ้นอันนั้นก็ อ่าฮู้แล้วว่าว่าเห็ดตัวนั้นกินบ่ได้เฮาก็บ่เอาจังซี่นะมันก็จะประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามื้อหน้าเดี๋ยวสิเก็บมามาเปรียบเทียบให้ระหว่างเห็ดทานเลือดกับเห็ดที่ คล้ายๆกับเห็ดทานเลือดแต่ว่าบ่แม่นเห็ดทานเลือด เอาซ้ำนี่ก็มื้อนี้ก็มาจักชนิดเลยหนึ่งสองอันนี้เห็ดทานเลือด อันนี้เห็ดย่างดำนะเห็ดย่างดำส่วนอันนี้เห็ดทานใหญ่ เห็ดทานใหญ่ อันนี้เห็ดไข่ดิน แล้วก็อันนี้เห็ดย่างเห็ดย่าง แล้วก็อันนี้เห็ด ไข่โพนนะอ่ะ เอาไว้แค่นี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ ติดตามให้นำใน YouTube ก็ได้